สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันกับช่องหนึ่ง Ford นะคะ วันนี้หนึ่งมีรีวิวรถนะคะ เป็นรุ่น Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ มาในคัน สี่ ประตูนะคะ ตัวนี้นะคะราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันนะคะ ว่าคันนี้หนึ่งแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้าง เน้นย้ำก่อนนะคะ คันนี้น้องหนึ่งแต่งฟรีรอบคันเช่นเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวเชิญรับชมรอบคันกันเลยค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูด้านหน้าชุดแต่ง เอ็กซ์ แอล Plus สีดำคันนี้กันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะที่หนึ่งเปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นะคะ มาในคำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ สีดำเงาตัดสีดำด้าน พร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม ดวงนะคะ มาในรูปแบบสีขาวนะคะ ด้านบนฝากระโปรงนะคะ จะติดเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ เต็มฝากระโปรงให้กับลูกค้าไปนะคะ จะมาในตัวแรดนะคะ เป็นสีดำเงาเนาะ ถัดมานะคะไฟนะคะ ไฟหน้า หนึ่งเพิ่มให้กับลูกค้าไปเป็นไฟหน้ามัสแตงนะคะ พร้อมคีบเนาะตรงนี้เนาะอ่า Devil Eye นะคะหนึ่งก็ทำให้กับลูกค้าเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ลูกแก้วสีแดงนะคะ ถัดมาด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อหกนิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ พร้อมกับยาง Hankook แล้วก็แม็กไลมาเวลนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ ให้กับลูกค้าไปเนาะคันนี้ ด้านข้างนะคะ คันนี้ลูกค้าไม่ได้ติดสติกเกอร์เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ที่หนึ่งเพิ่มให้กับลูกค้าไปก็จะเป็น เบ้ากันรอยนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่า ฟิล์มนะคะ ก็ติดให้กับลูกค้า ไปด้วยนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันนะคะหก นะคะ ติดให้ทั้งสี่ด้านเลย ถัดมานะคะด้านหลัง ลูกค้าก็จะเป็น roll bar ขายาวของ Outlander นะคะ อ่า ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างของเรานะคะ คันนี้ก็คือ ไฟท้าย แอล อี ดี เป็น สีลมควันนะคะ สีดำนะคะ มาในทรงตัว C นะคะ ตรงนี้เนาะ อ่า กันชนท้ายนะคะ จะเพิ่มเติมให้ลูกค้าเป็นกันชนท้าย Outlander นะคะ พร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างก็คือครอบฝาท้ายนะคะ เป็นสีดำเงาตัดสีดำด้านนะคะ เพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ อ่าสวยงามเรียบๆดุๆไปเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับ Ford Ranger X Plus สีดำคันนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรหาหนึ่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก สอง เก้า หก หก สี่ นะคะ อย่าลืมนะคะ โทรเข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ตัวนี้นะคะจะเป็น ไลน์ คิว อาร์ Code ของหนึ่งนะคะ สามารถแอดไลน์ถ้าไม่สะดวกโทรก็แอดไลน์มานะคะ ตรงด้านนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย